สำหรับใครนะครับเห็นคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับลองทายราคากันนะครับผมว่าเครื่องนี้ราคาเท่าไหร่นะครับมีเฉลยท้ายคลิปนะครับผมเครื่องนี้นะครับผมเป็นเครื่องมือ 1 ผสมมือ 2 นะครับผมบอกเลยว่าสเปคนี้โหดมากๆนะครับ CPU นะครับทางร้านใช้เป็น Core i5 นะครับ 12400F นะครับเมนบอร์ดเป็น H610 นะครับแรม 32 กิกนะครับ16คูณ2นะครับ SSD นะครับ M.2 500 กิกตัวนี้สามารถเพิ่มได้นะครับการ์ดจอนะครับผมตัวนี้เป็นสีขาวนะครับจะเป็นของ iGame RTX 3070 นะครับ Power Supply นะครับ750 วัตต์ 80 พัทบอลนะครับจาก Aerocool ส่วนชุดน้ำนะครับผมจะเป็น NZXT นะครับ Kraken Plus 240 นะครับหรือว่าชุดน้ำ2ตอนนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบไฟ RGB นะครับตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเคสนะครับผมจะเป็น NZXT นะครับ H510 นะครับตัวนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าสำหรับใครนะครับที่ชอบ clean clean นะครับผมขาวๆนวลๆแบบไม่มีไฟนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องมือ 2 ผสมมือ 1 นะครับแต่มือ 2 ก็ยังมีประกันอยู่นะครับเครื่องนี้นะครับจบไปในราคาที่ 18,900 นะครับเครื่องนี้มีแค่เครื่องเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากได้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้อย่ารอช้านะครับยังไงผมฝากร้านไว้ด้วยนะครับร้าน TC Computer ขอบคุณมากครับ